เฮ้ย หนีอีหยังมา เฮ้ย
Oh my God.
อุ้ย คนนึกว่ามันแล่นหนีอีหยังมา บ่ได้แท้มันมาขี้ อุ้ย แม่อาร์ต อุ้ย โทรศัพท์มา จ้า อ๋อ ได้ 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 เดี๋ยวคุยกับยายอันก่อน เออ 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 จ้า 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 เจ้าแล้วไป
เนี่ย
มันข่อยอยู่นี่ไปไส เห็นบ่
บ่ บ่มี
มันไปไส แม่นบ่
เนี่ยบ่มี
เออ บ่มีนี่ เอ้า อุ้ย จักฟังให้มันแล้วเด้อ เดี๋ยวเขาเจ้าโทรมาตาม
เดี๋ยวก็แล้วดอก แตงไทยจังไดนี่
ราคาตามป้ายเลยจ้า
ตามป้ายติ
แม่น
คุ้ม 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 20 บาทแลก 100 เอา ตามป้ายเนาะ
จ้า
คุ้ม คุ้ม
Oh my God.
เอา
นี่ว่าต้องกิน
เออ นี่ซ้ำนี่ละ จ้ำเอาเด้อ อย่าคุย มันมีหน่อย มีซ้ำนี่หนึ่ง เอา อย่าแน่ จ้ำเอา มันมีหน่อย มันสิหมด จ้ำเอา เอา เอา เอา
ใจอยู่บ่พี่แม่
โอ้ย โอ้ย โอ้ พ่อใหญ่ หมู่เจ้าโทรมา
ฮะ
เอ้า
โหล เออ ไปอยู่ ไปอยู่
อืม
เออ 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 เวลาเก่านั่นละ
ไปแล้วนะ
เอา มีดเด้ เฒ่า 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 มีดข่อยเด้ โอ้ นี่ค่ะ แม่ค้า ซื้อไข่นะ ขายจังได๋
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้ายติ ไข่ถืก ถืก อันนี้
เลย
ไข่ถืก ไข่ถืก พร้อม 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 แอคชั่น โอเค คัท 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 แม่ค้า แม่ค้า ไข่ขายจังได๋นี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้ายเลยติ
แม่น
ไข่ถืก ไข่ถืก ไข่แล้ว
เอ้า
ฮะ
ตามป้าย ตามป้าย เอามาอีกบ่พอ
ยังวะ
บ่พอ 80 80 มา มา นี่ 10 นี่
เอา
ไปนี่ ยิ้มหยังเดี๋ยวนี้ ยิ้มก็ยิ้ม ยิ้มย่อง ยิ้มหยัง
บ่มีหยัง
เฮ้ย บ่มีหยังเตะ
บ่ บ่มี
เออ